นะครับสังขาร อ่าไม่ค่อยดีนะครับ คุณ จี ไอ นะครับสวัสดีครับผม สังขารไม่ค่อยดีนะครับอาจจะร่วงโรยเนาะเพราะว่าเราคุยทุกวันหรือนั่งทุกวันเนี่ยมันอาจจะเมื่อยหรืออาจจะ อาจจะไปรักษานะครับโรคอ่าแผลกดทับแผลกดทับก็ได้นะ <laughs> เออ นะก็เป็นไปได้นะครับนะเออเป็นไปได้ ก็ถ้าป่วยก็ขอให้หายเร็วๆแล้วกัน <laughs> เออนะ ขอให้หายเร็วๆแล้วกัน <coughs> อ่ะ เราจะมาคุยถึงเรื่อง นะอ่าพูดไปก็อายเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับเหมือนกับอ่าตั้งหัวข้อขึ้นมา เออเพราะอะไรนะครับ แอดไปดูอ่าอ่ารายการหนึ่งนะครับที่เขาเอาเด็กธรรมะมาออกรายการนะครับ คือมันขึ้นอยู่กับนะพ่อแม่ นะครับพ่อแม่ผู้ปกครองในการสอนบุตรหลานนะครับว่า จะให้เขาเดินไปในทิศทางไหนนะครับ เออ ถ้าให้เขาไปอ่าถ้าเอาดูแลเอาใจใส่เขาแล้วก็พาเขาไปเนี่ย เขาก็จะไปในทางที่ถูกต้องถ้าเราต้องการให้ ลูกลูกหลานคุณเป็นยังไง อ่าคุณก็พยายามค่อยๆป้อนข้อมูลเข้าไปทีละน้อยละน้อยนะครับอย่าอย่าแบบแบบแบบ พูดถึงว่าอย่าไปบังคับเขาแค่นั้นเองอย่าไปบังคับเขา ค่อยๆป้อนเข้าไปทีละนิดละนิดละนิดว่าอันแล้วก็แยกแยะให้เขาดูว่าอันไหน สิ่งที่ดีอันไหนสิ่งที่ถูกนะครับนะ เออ ชาลีนะครับสวัสดีครับผมอันไหนสิ่งที่ถูกอันไหนสิ่งที่ดีเขาก็จะได้ซึมซับเข้าไปทีละนิดทีละน้อยนะครับแล้วเขาก็จะมองเห็นว่าทำดีแล้วได้อะไร ทำชั่วแล้วได้อะไรตอบแทนอ่าเขาก็จะมาวิเคราะห์เอาเองแล้วก็เราก็จะชี้นำชี้แนวทางให้เขาเห็น ว่าทำชั่วแล้วได้อะไรเป็นสิ่งตอบแทนทำดีแล้วได้อะไรเป็นสิ่งตอบแทน มันก็จะได้มองเห็นเป็นภาพ หรือเป็นรูปมาทำนั่นเอง นะ เออ แต่ว่าถ้าเขาอ่า ใจเขาไม่รักนั้นใจบังคับใส่ให้เขาไปเขาก็อาจจะไม่เอาก็ได้ บางเรื่องที่เราต้องการอยากให้เขาเป็น อ่าเป็นต้นว่าอยากให้เขาเป็นแบบนู้นอยากจะให้เขาเป็นแบบนี้ แต่ว่าเด็กไม่เอาเนี่ยก็คือเอาไม่ได้หรอกทำไม่ได้ เออเขาไม่เอาก็คือเราอย่าไปบังคับ แต่เราพยายามชี้นำให้เขาแค่นั้นเองว่าเอ่อ ทำไปแล้วได้อะไรแค่นั้นเองนะครับเขาจะเอาไม่เอามันขึ้นอยู่กับ อ่า ความคิดเห็นของเขาแต่เราพยายามป้อนในสิ่งที่ดีให้เขาพอแล้วนะครับ เออ <laughs> นะ อายเด็ก นะ เออ อายเด็กนะครับอย่าให้เด็กถึงขั้นเด็กสอนเลยนะมันไม่ดีหรอก เพราะเราเนี่ยเราผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านรู้ผ่านไม่รู้มานะครับเออผ่านรู้ผ่านไม่รู้มา อ่าผ่านเรื่องราวต่างๆในชีวิตของเราเนี่ยมามากมายนะครับแต่ว่า เราไม่เอามาเป็นบทเรียนไม่เอามาใช้นะครับเออพยายามตะแบงนะครับ หรือแถไป หรือพยายามพูด เอาดีใส่ตัวนะครับเออ นะ มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีทั้งนั้น แต่เขาก็ทำกัน <laughs> เออ นะ คือ อย่าให้เด็กสอนดีกว่านะมันอาย <laughs> อายเด็ก อายเลยล่ะ เออเด็กสี่ห้าขวบนี่โอ้โหพูดธรรมะนี่นะครับเออจิตใจเขาเนี่ยเป็นเหมือนผ้าขาวอ่ะบริสุทธิ์มาก เออบริสุทธิ์ คือผู้ใหญ่เขาป้อนข้อมูลนะครับพ่อแม่เขาป้อนข้อมูลเข้าไปเนี่ยในสิ่งที่ดีๆทั้งนั้นนะครับอ่าสิ่งที่มันมีประโยชน์ นะรับรองได้ว่า ถ้าเขาซึมซับอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาตลอดเวลาเนี่ย เขาจะไม่ทำความเลวเลยเอาบอกตรงนะครับ โตขึ้นมาเป็นวัยรุ่นก็คงจะไม่ไปแว้นนะครับไปแข่งรถ พาเพื่อนไปตีนะครับกินเหล้าแล้วก็ไปตีตามงานวัดหรือว่างาน อ่ามีหมอลงหมอลำอย่างเงี้ยนะครับไม่มีแน่ๆเพราะเขาจะคิดก่อนว่า อ่าถ้าทำไปแล้วเนี่ยมัน ผลลัพธ์มันจะออกมายังไงเขาจะคิดก่อนใช่ไหมถ้าเขาคิดได้เนี่ยเขาก็จะไม่ทำ แต่บางคนเขา มันไม่เป็นแบบนั้นอย่างว่าแหละ เออ การสอนการอะไรมันก็ไม่เหมือนกัน แล้วมันก็ต้องถามว่าเราจะชี้นำไปในทิศทางไหนถ้าพ่อแม่ที่เขาดีเนี่ยนะแล้วลูกเขาใฝ่ ใฝ่หาความดีเนี่ยเขาย่อมมีสิ่งที่ตอบแทนให้อยู่แล้ว เห็นไหมสังเกตดู อ่าที่เขาทำแบบนี้นะมีครอบครัวเขามีแต่เจริญขึ้น เออเจริญขึ้นจริงๆนะ เออมีแต่คุณงามความดีวิ่งเข้าหานะครับมีแต่ความเจริญวิ่งเข้าหาเขา เออ เห็นไหม แล้วมันก็เป็นตัวอย่างที่ดีในสังคมเขาก็ต้องยอมรับ ใช่ไหมยอมรับว่าเขาทำเนี่ยดีจริงๆในสิ่งที่ถูกต้อง ช่วยเหลือคนที่เยอะแยะมากมายแหละที่จะต้องให้มาขัดเกลาในทางด้านจิตใจนะครับให้เขา คิดได้ นะให้เขาคิดได้ว่าเออ อ่าควรจะทำยังไงหรือว่า ทำดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องเนี่ยทำแบบไหนยังไง เออเห็นไหม เอออย่าให้เด็กสอนเลยอย่าอย่าให้ถึงขนาดนั้น <laughs> เอออย่าให้เด็กมาสอนอายเด็ก เด็กเขาทำได้แล้วเราทำไม่ได้เลยโอ้โหน่าอายมาก เอาจริงๆอย่าให้ถึงขั้นนั้นเราต้องคิดได้อยู่แล้วเพราะเราผ่านประสบการณ์ของชีวิตมาเนี่ย เยอะแยะมากมายเราผ่านมาเยอะแล้ว นะ เพราะฉะนั้นดีชั่วอยู่ที่ตัวทำนะครับนะเออ ใช่ไหม สวัสดีทุกทุกท่านนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับเนาะเออ นัทนะครับนัทดนัยนะครับสวัสดีครับคุณลุนีนะครับคุณกุหลาบด้วยนะครับคุณพิสมัย คุณโก้นะครับโกโก้ ก็นี่แหละนะครับ เอฟ ซี เออ นะ เราจะไปเปรียบเปยอ่ามนุษย์ทุกคนให้มันคล้ายๆกันมันก็คงเป็นไปไม่ได้ เออ ขึ้นหัวข้ออะไรนะครับเออ คืออะไร ก็ เออ อายเด็กอะนะ เออนะ พูดไปก็อายเด็ก ใช่ไหมเราเราเอาเด็กมาเปรียบเปยไง เอาเด็กมาเปรียบเปยกับอ่าผู้ใหญ่บางคนนะครับ อ่านะ เอาเด็กมาเปรียบเปย อ่าเด็กที่ดีเราก็ต้องยกย่องเขาเราต้องเข้าใจนะครับในในบริบทของเรื่องนี้นะครับว่า อ่าบางครั้งเด็กเขายังคิดได้เลย เออ เขาบอกว่าถ้าคนเรามีทุกข์ในใจนะครับอ่าเห็นไหมเด็กเขาบอกงี้เลยนะมีทุกข์ในใจ ทำยังไงเขาบอกว่าก็ให้ปล่อยวางสิ <laughs> อะอย่าไปยึดติดเอาไว้ ปล่อยวางเขาว่างั้นโอ้โห สั้นๆแค่นี้เนี่ย แต่ใจความมันนะกว้างไกลมากนะครับ เอาจริงๆ เออถ้าเราไม่ยึดติด ไม่สิ่งของนะครับนอกกายหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเราไม่ยึดติดเนี่ยเราปล่อยวางเนี่ย นะ ทำใจจิตใจสงบเนี่ยมันก็จะไม่มีความทุกข์ในใจอ่ะ เออทำไมเขาถึงมีความทุกข์ในใจมีความรักโลภโกรธหลงอยู่ในใจก็เพราะว่าเขาไม่ปล่อยวางไง นะเขายึดติดเอาไว้ไงมันก็เลยเป็นความทุกข์ มีความสุขไหมที่เขาทำทุกวันนี้ไม่มีเขาไม่ได้มีความสุขหรอกแอดกล้าพูดได้เลย มีแต่จะเป็นตำหนิติติงคนนู้นคนนี้นะครับเออ หาเรื่องหรือว่าสร้างสถานการณ์หาประโยชน์เข้ากับให้ตัวเองแค่นั้นเอง เออจิตจิตใจเขาเขาก็เลยเป็นคนที่ จิตใจคับแคบต่ำตมนะครับ เออยัดเยียดความอ่าเลวให้คนอื่นนะครับความดีให้ตัวเองยังไงก็เข้าไม่ได้หรอกความดีเข้าหาตัวเองซึ่งเราทำตัวแบบนั้นมันจะไปความดีจะไปหาตัวเองได้ยังไงก็เมื่อเราทำไม่ดีเนาะ มันก็ไม่มาไงเออแค่คำพูดเฉยๆแต่การกระทำมันสวน สวนทางกันนะครับมันก็เลย ความดีก็เลยไม่เข้าหาตัวเองนะไปเข้าหา เออไปเข้าหาที่อื่นนะครับที่เขาทำความดีจริงๆเออ เห็นไหมล่ะมันเปรียบเปยกันได้นะครับ มาให้กำลังใจแอดแดงจ้านะครับคุณ ว่องนะครับ นี่แหละนะครับเราก็เลยเปรียบเปยให้ให้เห็นว่า บางคนที่เขาคิดได้นะไม่จำเป็นต้องอายุเยอะ นะ เอาจริงๆไม่จำเป็นต้องอายุเยอะ อายุน้อยๆนะ เกิดมาไม่กี่ปี เขาก็เป็นแบบอย่างให้กับคนโตนะครับ ซึ่งบางครั้งก็ยังคิดไม่ได้เลย <laughs> เออคุณสุชีพนะครับสวัสดีเออบางครั้งก็คิดไม่ได้นะหรือว่าคิดได้แต่ไม่ทำ นะ เออคิดได้แต่ไม่ทำหรือเปล่า ความดีความเลวไม่มีตัวตนนะ เอามันขึ้นอยู่กับการกระทำ มันไม่มีตัวตนหรอกแต่มันขึ้นอยู่กับการกระทำ เออ ใช่ไหมขึ้นอยู่กับการกระทำของคนคนนั้นๆนะนั้นๆน่ะว่าเขาจะกระทำดีหรือไม่ดีน่ะ ใช่ไหมล่ะถ้าคุณกระทำดี ก็มีแต่คนสรรเสริญเยินยอ เห็นไหมแต่ถ้าคุณทำชั่วเขาก็จะมี เอ่อติ ด่าว่ากล่าวนะครับ มีการตักเตือนมีการพูดไปนะเพราะว่าอะไรก็คุณทำไม่ดีเขาก็ต้องว่าตำหนิติติงสิ ใช่ไหมแต่ถ้าคุณทำดีใครเขาจะไปด่าคุณได้ล่ะเขาก็เขาก็ว่าคุณไม่ได้อยู่แล้ว เออถ้าคุณสร้างกรรมแต่ดีนะครับ เออก็จะให้อ่าเด็กมันมาสอนนะเออเพราะเรานี่เกิดก่อนอยู่แล้วแล้วเราก็รู้ อ่ารู้หนาวรู้ร้อนนะครับรู้เย็นรู้ทุกอย่างมาหมดแล้วผ่านประสบการณ์ทางด้านชีวิตมาเยอะแยะแล้ว อ่าดีชั่วยังไงทำดีได้ดีจริงหรือไม่นะครับทำชั่วได้ชั่วหรือทำชั่วแล้วได้ดีมีจริงหรือเปล่านะครับเราได้ผ่านขั้นตอนตรงนี้มาหมดแล้ว เออเราก็ได้เห็น นะครับว่าผลลัพธ์มันเป็นยังไง นะ คนที่ปล้นร้านทองเนี่ย นะเขากลับไปเสวยสุขไหมถามแค่นี้นะครับเออปล้นไปแล้วเนี่ย เออแล้วก็ไป แฮปปี้ไปเสวยสุขเออตลอดชีวิตเขาได้ใช่ไหมนะครับเขาทำแบบนั้นมันถูกหรือเปล่านะมันไม่ถูก เขาเขามีกฎกติกา ของเขาอยู่แล้วในเมื่อคุณทำผิดเขาก็ตามล่าคุณ เออคุณจะหลบหนีไปไหนก็รอดยาก เห็นไหมล่ะ ก็มีแต่หนีกับหนีอย่างเดียว ก็มันเปรียบเทียบได้ไงเออ มันก็มีกฎกติกาของเขาอยู่แล้วนะครับนะสวัสดีครับทุกท่านนะครับสวัสดีครับผมคุณ